สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องธันวาเนาะค่ะเนาะเดินทางมาหาน้องธันวาน้องธันวาเพิ่นกะอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะชนซีเผาเนาะค่ะเนาะอยู่เผาเยอค่ะท่านผู้ชมน้องธันวาอยู่เผาเยอค่ะท่านผู้ชม ศรีสะเกษกะสิมี สวยลาวเขมรเยอค่ะท่านผู้ชมสวยลาวเขมรเยอนะคะเนาะน้องธันวาก็อยู่เผาเยอค่ะท่านผู้ชม บอกภาษาเยอเนาะค่ะเนาะน้องธันวาเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีกระสือค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีกระสือผีกระสือ มาสองโตวค่ะท่านผู้ชม วาบวาบวาบเลยค่ะ แสงวาบวาบเลยค่ะน้อง ธันวาว่าเนาะค่ะเนาะผีกระสือแสงวาบวาบน่ากลัวแห้งน้องธันวาว่าน่ากลัวแห้งค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขมาบอกเลขน้องธันวา สามโตสองโตค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามโตสองโตสิเป็นเลขดีหรือตัวใดกับไปเบิงไปฟังกับน้องธันวาพร้อมๆกันเลยค่ะเนาะน้องธันวาก็ยืน ถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของน้องธันวาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องธันวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องธันวาอยู่ปไหนครับ
ปสองครับ
ปสองเนาะโอ้ยเก่งมากเลยอยู่ปสอง
ครับ
น้องธันวาพูดให้เบาแอมแล้วทุ่งกับ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับว่า ความเป็นมามาอย่างไงครับ เห็นผีกระสือน่ะ
พี่ พี่พี่กระสือมันมากินกินไก่ในเล้าผมครับ
ผีกระสือมากินไก่ในเล้า
ครับ
โอ้ยมันมากันกี่ตัว
สองตัวครับ
มาสองตัว
ครับ
ปาดถูกมาสองตัวครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
น่ากลัวไหมน้องธันวาน่ากลัวไหม
น่ากลัวครับ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยเนาะ บ่าวแอมเราทงกับเห็นแต่ในหนังในโทรทัศน์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันมีไฟสีแดงไหมน้องธันวา
นี่ครับ
มาบมาบเลยบ่
ครับ
โอ้ยมาสองตัวผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงทั้งสองตัวเลยบ่
ครับ
โอ้ยผู้หญิงทั้งสองตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ น่ากลัวไหม
น่ากลัวครับ
เห็นไส้เลยบ่
เห็นเลยครับ
โอ้ยไฟมันแดงออกมาตรงไหน
อืม
ตรงไส้มันครับ
แดงออกมาตรงไส้
ครับ
มาบมาบเลย
ครับ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยครับแล้วยังไงต่อน้องธันวามันกินไก่กี่ตัว
ผมไม่ได้นับครับ
กินไปเยอะเลยบ่
ครับ
โอ้ย กินไปหลายตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แล้วยังไงต่อน้องธันวา
ผมก็เลยเรียกตามาดูครับ
เรียกตามาดูอีก
ครับ
อืมมันกลัวไหมล่ะเรียกตามาดูนั่นน่ะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ครับ
มันไม่กลัวเลย
ครับ
แล้วยังไงต่อทีนี้น่ะ
ตาตาก็ ก็จะไล่มันไปแต่แต่มันมันไม่ไป
มันไม่ไป
ครับ
โอ้ยมัน ไม่กลัวเลย
ครับ
แล้วยังไงต่อว่ายังไงมันถึงจะหนี
ผมก็เลยว่าจะแบบ เรียกเรียกหมอผีมาปราบครับ
จะเอาหมอผีมาปราบ
ครับ
เอาหมอผีมาปราบมาฆ่า
ครับ
มันไปไหมทีนี้น่ะ
มันบอกว่ายอมแล้ว
ยอมแล้ว
ครับ
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้วว่าสันครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แล้วยังไงต่อ
มันก็เลยบอกว่าจะบอกเลข
จะบอกเลข
ครับ
มันจะบอกเลข
ครับ
อืม มันจะบอกเลขเนาะ
ครับ
บอก พูดให้เบาแอมรถทุ่งฟังได้ไหม
ครับ
พูดได้ไหม
ได้ครับ
โอ้พูดได้เนาะมันบอกเลขตัวไหนน้องธันวา
เจ็ดหกครับ
เจ็ดหก
ครับ
บอกเลขเจ็ดหกเลยมันพูดออกมาเลยบอก
พูดเลยครับ
พูดเลย
ครับ
อืมมันพูดเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อเจ็ดหกเจ็ดหกเนาะ
ครับ ครับ
อืมเจ็ดเลขเจ็ดหกครับ มันบอกยังไงอีกมันบอกเลขสามตัวไหม
บอกครับ
เลขสามตัวก็บอก
ครับ แต่ผมจะเขียนให้ครับ
จะเขียนให้เลขสามตัว
ครับ
โอ้ยได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยว บ่าวแอมแล้วทุ่งจะเตรียมสมุดปากกากระดาษ มาให้น้องธันวาเขียนให้
ครับ
มันมันบอกว่าจะเขียนให้บอกโอ้มันมันน้องธันวาจะเขียนให้เองมันไม่มีมือเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ครับผมแต่เลขเจ็ดหกนี่บอกได้
ครับ
แต่เลขสามตัวจะเขียนให้
ครับ
โอ้ครับครับครับ ก็มา รับชมกับน้องธันวาครับว่าน้องธันวาจะเขียนเลขสามตัวเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ที่จะถึงนี้จะเป็นตัวไหน จะถูกใจ เอฟ ซี ไหมเนาะครับเนาะ เลขชุดนี้ครับ มารับชมกับน้องธันวากันเลยครับ
เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิเตรียมสมุดกับปากกานะคะเนาะเตรียมสมุดกับปากกาให้น้องธันวาเขียนให้ค่ะท่านผู้ชม เตรียมสมุดกับปากกาให้น้องธันวาเขียนให้เนาะค่ะเนาะ กลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
น้องธันวาพร้อมหรือยังครับน้องธันวา
พร้อมแล้วครับ
ครับผมก็ได้ปากกาแล้วเนาะครับเนาะได้ปากกากับสมุดแล้วครับ ให้น้องธันวาเขียนให้เลยครับ เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยนะน้องธันวาเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม ตัว
น้องธันวาก็เขียนให้แล้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดหกเจ็ดหก
อืม เก้า
อืมเห็นแล้วครับท่านผู้ชมเห็นแล้ว ดูเอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ น้องธันวาพูดได้ไหมนี่ พูดได้ไหมพูดบอกเป็นตัวเลขได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวน้องธันวาบอกหน่อยมีเลขอะไรบ้าง เลขสองตัวก่อน
เลขสองตัวมีเลขเจ็ดกับเลขหกครับ
เลขเจ็ดกับเลขหกเนาะ
ครับ
เลขสามตัวล่ะน้องธันวา
เลขห้าเลขเก้าแล้วก็เลขหกครับ
ผีกระสือมันบอกว่าอย่างนี้เลยบอก
ครับ
โอ้ย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องธันวาก็ ฝันเห็นผีกระสือครับสองตัวครับ สองตัวน้องธันวาฝันวันไหนครับนี่ น้องธันวาฝันวันไหนครับ จำได้ไหมฝันได้กี่วันแล้ว
วันได้ สองวันแล้วครับ
สองวันแล้วเนาะ
ครับ
อืม แล้วไปบอกคุณตาหรือยังตัวเลขนี้น่ะนะ บอกแล้วบอก
บอกแล้วครับ
โอ้ยบอกแล้วเนาะบอกคุณตาเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกับน้องธันวาดูครับเผื่อมีโชคมีลาภ เผื่อถูกรางวัลใหญ่กับน้องธันวาครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอขอบคุณน้องธันวามากๆที่ให้ตัวเลขดีๆ เอฟ ซี กับเบาแอมละทุ่ง เอาไปเสี่ยง
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้อง ธันวาเนาะค่ะเนาะขอบคุณน้องธันวาได้หลายค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องธันวาได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะน้องธันวาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องธันวาหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ให้
ครับ
เขียนตัวเลขให้ท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะค่ะท่านผู้ชม
นี่
เลขของน้องธันวาค่ะท่านผู้ชมเลขของน้องธันวาเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม น้องธันวาว่าฝันเห็นผีซื้อผีกระสือค่ะท่านผู้ชม ผีกระสือมาสองโตว มาสองโตวมากินไก่อยู่เล่าค่ะท่านผู้ชม มากินไก่อยู่เล่าน้องธันวาเนาะค่ะเนาะน้องธันวากะว่า สิเอาผีมาปราบเอาผีมาปราบผีกระสือผีกระสือมันก็ย่านค่ะท่านผู้ชมน้องธันวาว่า มันก็ย่านมันก็เลยบอกเลขน้องธันวาเนาะค่ะเนาะ น้องธันวาก็เขียนให้เจ็ดหก เจ็ดหกห้าเก้าหกเจ็ดหกห้าเก้าหกเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเนาะค่ะเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคโชคมั่นหมาน เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะงวดนี้ สวัสดีค่ะ